ใครอยากดูความแรงของ AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ขอยกมือขึ้น
iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร
เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขา นครนายก รามอินทรา บางพลัด และ The Fort ลดทันที หนึ่งพัน บาท ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้วกัน รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า ซี พี ยู ที่ผมยกไปยกไปไลฟ์นั้นก็มีหลายรุ่นหลายราคาไม่ว่าจะเป็น Intel AMD ก็ตามแต่ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาโฟกัส ซี พี ยู รุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ไลฟ์ไปทำไมมันคุ้มจังวะ กับ AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้มันเป็น refresh core เพราะว่ามันไม่ใช่ สี่พัน ซีรีส์แท้ๆ มันเป็น สี่พัน ซีรีส์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ซี พี ยู แบบผมพูดว่ารุ่นมีน้อยก็ได้แหละ แต่ว่าเอาว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่ออกมาขัดตาทับแล้วกัน ในขณะที่ ห้าพัน ซีรีส์มันยังไม่ออก มันแรงน้อยกว่า สามพันหกร้อย ซะอีก เอาตรงๆนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคา เพราะว่า ซี พี ยู ราคาประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก สามสี่ พันประมาณนี้สถาปัตยกรรมเนี่ยมันยังเป็น Zen ทู อยู่ ไม่ใช่ Zen สาม ถ้า Zen สาม คือ ห้าพัน ซีรีส์นะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยมันอยู่ในสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Renoir นะครับสถาปัตยกรรม Renoir ก็คือจะเป็นในซ็อกเก็ต เอ เอ็ม โฟร์ นั่นเอง เอ เอ็ม โฟร์ ข้อดีของมันคือมันได้ ซี พี ยู หก core สอง thread Gigahertz เนี่ย All Core น่าจะ สามจุดแปด Gigahertz Turbo สูงสุด แต่ถ้า run core เดียวเนี่ยมัน สี่จุดหนึ่ง Gigahertz ก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มค่ากับราคาของมันนั่นเองนะครับ cache ไม่เยอะ cache level สอง มีสาม เมก cache level สาม เนี่ยมีแปด เมกนั่นเอง แล้ว ที ดี พี กินไฟในหกสิบห้า วัตต์ก็คือไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าไอตัว Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันมี sink เดิมเนี่ยเห็นไหมครับ sink เดิมนั้นมันเอาอยู่ได้แบบสบายๆนี่คือ sink เดิมสามารถเอาได้อยู่แบบสบายๆไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มชุดน้ำหรือว่าชุดระบายความร้อนได้แต่อย่างใดแต่ถ้าอยากเพิ่มได้ไหมได้รออะไรใช่ไหมครับ อัปเกรดเพิ่มเติมได้แต่ว่าถ้าถามผมไม่ต้องอัพหรอก sink เดิมเอาอยู่เพราะว่ามันไม่ร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าถามว่าตัว cache ผมมองว่าโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวนี้อาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่ได้ support พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ อันนี้อันนี้จริงๆคือข้อเสียแต่ว่าผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้การ์ดจอที่มัน support อย่างเช่นแบบ สิบหก ซีรีส์ หนึ่งหกสามศูนย์ ซีรีส์หรือว่าจะเป็นพวก อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย หรือว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายในการใช้งานในปัจจุบัน ทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็น สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย หรือว่าแม้กระทั่ง ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นั้น หรือแม้กระทั่ง เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ นั้น ต่างก็มีแค่หก core สอง thread แต่สุดท้ายแล้วมันจะต่างกันที่ Gigahertz ต่างกันที่หน่วยความจำ cache และต่างกันที่สถาปัตยกรรมทั้งหลายแหล่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเลือกตามราคาดีกว่า ผมพูดตรงๆว่าหก core สอง thread ของ สี่พันห้าร้อย ตรงนี้ไม่ได้ดีแต่ไม่ได้แย่ถูกต้องไหม เพราะว่ามันสู้ สี่ core แปด thread ของ Intel เจ็ดสิบสอง ไม่ได้ แต่มันแรงกว่า ไอ สาม เจ็ดสิบ แน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราต้องดู performance per core ด้วย เราจะดูจำนวน core ไม่ได้ แต่ตอนนี้มันได้เปรียบตรงที่ว่ามันได้หก core สอง thread นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยผล test จะเป็นตัวบอกว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ชื่อก็บอกว่าแล้วว่ามันคือ เอ เอ็ม เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะไปดูผลการทดสอบดีกว่า คลิปนี้เมื่อถูกเผยแพร่ออกอากาศ ราคาและสเปคอาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่ผล test ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็เหมือนรูปถ่ายแหละครับ ไม่มีวันเปลี่ยนไป ถึงแม้คนในภาพจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งวันนี้ผล test เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันคู่การ์ดจอหลายรูปแบบมากเนี่ยผมจะยึด สี่พันห้าร้อย ตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็จะประกอบไปด้วยการ์ดจออย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกสามศูนย์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที หนึ่งหกศูนย์ Super หกพันหกร้อย สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ที่ราคาตั้งแต่ หมื่นสามพัน ไปถึง สองหมื่น เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงการ์ดจอ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นทุกเครื่องจะสเปคเดียวกันทั้งหมดนะ ซี พี ยู Mainboard RAM Storage Case Power Supply พวกนี้สเปคเดียวกันทั้งหมด แต่เปลี่ยนแปลงแค่การ์ดจอ โอเค ดังนั้นเรามาเริ่มเครื่องแรกครับ ราคารับเอง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เรามาดูกันนะว่า Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผมจะพูดสเปคแรกสเปคเดียวนะ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ครับ Motherboard เป็นตัว ASUS เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค นั่นเอง แล้วก็ RAM ครับ RAM เนี่ยเราจะ based on สิบหก กิกอยู่ละ Kingston Fury หรือไม่ก็ Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สิบหก กิกนะ ย้ำอีกรอบ สิบหก กิก แปด กิกคูณสอง Dual Channel ที่ Bus Speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ Storage นะครับ จะเป็น Kingston เอ็น วี ทู สองร้อยห้าสิบหก กิก Power Supply เป็น ASA ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze นะครับ แล้วก็เคสเนี่ยจะเป็น Neolution e-sport Mega Lite นะครับ การ์ดจอตัวแรกที่ถูกใส่เข้าไปในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็คือ Galax GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกสามศูนย์ นั่นเองครับ เรามาดูผล test กันแล้วกันนะครับ Call of Duty Modern Warfare ทู เนี่ย Full เอช ดี ปรับต่ำสุดนะ อันนี้บอกก่อน แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ได้กี่เฟรม หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม อืม ไม่ได้แย่ Hogwarts Full เอช ดี ปรับ Low ต้องเปิด เอฟ เอส อาร์ เป็น Performance นี่จะเหนื่อยหน่อย ในป่าเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบห้า เฟรม ปรับ Low แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ เป็น Performance ช่วยนะครับ แล้วก็ในหมู่บ้าน Hogsmeade เนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบห้า เฟรม ตรงนี้ผมมองว่าภาพไม่สวย เพราะปรับ Low แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ ช่วยด้วยที่ Performance ด้วยตรงนั้นเนี่ยภาพอาจจะไม่ได้สวย frame rate อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็มองราคาก็ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แล้วก็ Valo เนี่ย Valorant เนี่ย Full เอช ดี ปรับต่ำสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสามสิบห้า เฟรม อันนี้ไม่ได้แย่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมอื่นเนี่ย เดี๋ยวก็มีนะครับ ไม่เชื่อไปดูเกมอื่นกันด้วย โอเคนะเกมอื่นเห็นไปแล้วนั้นเนี่ยหมื่นสามเนี่ยเล่นได้ประมาณเนี้ยผมยกอย่างสามเกมมาก่อนที่เหลือก็น่าจะเห็นกันหมดละเครื่องเครื่องที่สองเนี่ยจะราคาขยับขึ้นไปเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการ์ดจอขึ้นไป หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับห้าร้อยแต่ว่าการ์ดจอนั้นจะถูกเปลี่ยนจาก GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกสามศูนย์ กลายเป็น AMD Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที คือสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าความแรงมันจะแตกต่างหรือเปล่าผล test เกมแรก Call of Duty Modern Warfare สอง ฮะ ปรับ Ultra ได้เลยอ่ะขยับจาก minimum อ่ะกลายเป็น Ultra แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance เนี่ย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมนะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมก็เรียกว่าเพิ่มอีกห้าร้อยไปขึ้นเยอะแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่เลือกว่าทุกคนนั้นเชื่อใจในค่ายไหนมากกว่ากันต้องแน่นอนผมต้องบอกว่า driver AMD ไม่ได้แย่แต่ NVIDIA ดีกว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะต่อไป Hogwarts Legacy เนี่ยผมปรับ low เหมือนเดิมเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance เนี่ย สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรม แล้วก็ที่หมู่บ้าน Hogsmeade เนี่ยก็ได้ สี่สิบถึงหกสิบ เฟรม อันนี้ดูแล้วน่าจะสูสีกันหรือเปล่า สูสีกันเนาะในส่วนของ Valorant เนี่ยด้วยความที่ ซี พี ยู เป็นตัวเดียวกัน ก็คงแบบไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายนะครับดังนั้นเนี่ย frame rate จะใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็น Full เอช ดี ปรับ Low หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เฟรม แล้ว Full เอช ดี ปรับสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เฟรม ก็ถือว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรเพราะว่า ซี เพราะว่า Valorant เนี่ยมันเน้น ซี พี ยู นะครับดังนั้นเนี่ยลองชั่งใจดูระหว่าง GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกสามศูนย์ กับ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ในราคาที่ต่างกัน ห้าร้อย บาทเนี่ยมันคุ้มไหม โดยส่วนตัวแล้ว หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ถ้ารันบนนี้ ถ้ารันบน ซี พี ยู Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันจะรันบน พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ ทำให้ความแรงของมันนั้นประมาณ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็คือพูดง่ายคือมันเหมือนมันเหมือนร่างทรงของ หนึ่งหกห้าศูนย์ ชนกับ หนึ่งหกสามศูนย์ ดังนั้นความแรงต่างกัน ห้าร้อย บาท ราคาต่างกัน ห้าร้อย บาท ความแรงก็คงต่างกันไม่เยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองดูผล test เกมอื่นประกอบการตัดสินใจได้ไปดูกันเลยครับ แล้วต่อมาครับ ถ้ามันยังไม่จบฮะ ถ้ามันยังคันอยู่ฮะ หนึ่งหกศูนย์ Super GeForce GTX หนึ่งหกศูนย์ Super ตัวนี้แรมหกกิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต มันคือ สองพันหกสิบ ลด clock ลง ตัด ดี แอล เอส เอส ตัด Ray Tracing ออกนั่นเอง พูดง่ายๆเนาะผล test ดีขึ้นเยอะไหม เยอะ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ผล test จะดีขึ้นเยอะครับ ยกตัวอย่างครับ Call of Duty Modern Warfare สอง ครับ ปรับ Ultra เอฟ เอส อาร์ Balance เนาะ หกสิบห้าถึงแปดสิบ เฟรมเนี่ย เห็นไหมพอ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เนี่ย เราก็ปรับปรับเอ่อ Warzone สองจุดศูนย์ เนี่ย ที่ Ultra ได้ละ แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ Balance เนี่ย หกสิบห้าถึงแปดสิบ เฟรม ต่อไป Marvel Spider-Man Miles Morales เนี่ย Full เอช ดี นะครับ ปรับ Medium เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance เนี่ย มันก็จะได้ประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ดังนั้นเนี่ย มันเริ่มเล่นเกมใหญ่แล้วเห็นไหม ต่อไป Valorant ครับ Full เอช ดี ปรับ Low เนี่ย สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ เฟรม Full เอช ดี ปรับ High หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสามสิบ ต่อมาผมแถมให้ก็คือ ทู เค และ โฟร์ เค ทู เค ปรับ Low หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ โฟร์ เค ปรับ Low หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เฟรม นั่นเอง แต่ว่าเกมอื่นก็ยังมีอีกนะ ไปดูเกมอื่นกันเลยครับ
Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Okay, I'ma hit for twenty off a laptop. In a Zoom meeting, making money as my backdrop. Ballpoint base hit harder than a slap shot. Flew up my baby told her rub me like I'm Epcot. Whoa, whoa, I've been doing road on the go, go. Get a bag and flip it, that's for sure. Yeah, for sure, sure. That was never talk about nothing. Turn it down and go get you some money. Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a ten piece to a twenty quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Designer all on you, but you can't buy the swag. No Miris, those fufu, I can see the tag. You can bet if I spend it, it's cause I get it back. I'm Faji, a dollar, I can see the lag. All I ever wanted was to have it all. Got close, never froze, had to risk it all. As a little boy, I wish I was a little tall. Never made the league, I find other ways to let me ball.
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่าการที่คุณอัปเกรดการ์ดจอขึ้นมาเป็นจาก หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที หรือแม้กระทั่ง หนึ่งหกสามศูนย์ นะครับ ราคามันแพงขึ้นแน่นอน สามสี่ พันนะครับ แต่ผลลัพธ์ก็มาก็คือคุ้ม แต่ถ้ามันยังไม่จบฮะ คราวนี้เมื่อกี้การ์ดจอเป็น NVIDIA อันนี้เรากลับมาค่ายแดงกันบ้าง แล้วการ์ดจอนั้นขยับจาก หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที กลายเป็น rtx หกพันหกร้อย ซึ่งการขยับจาก หนึ่งหกศูนย์ Super กลายเป็น rtx หกพันหกร้อย เนี่ย ในราคาบวกเพิ่มพันเดียวคือ หนึ่งหมื่ หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าอันนี้มันขยับไปเยอะ เพราะว่า อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ยเจอกันโอ้โหซูเปอร์เนี่ยต่างกันเยอะเหมือนกันเพราะว่า อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เนี่ยให้แรมมา แปด กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต และแรงกว่า rtx สามศูนย์ห้าศูนย์ แรงกว่า สองศูนย์หกศูนย์ ถ้ามันแรงกว่า สอง ตัวนี้ต้องแรงกว่า หนึ่งหกศูนย์ Super อยู่แล้ว ในราคาบวกเพิ่มแค่พันเดียว จะกลายเป็นราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วผมมองว่าถ้า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วมันหาตัวชนะตัวนี้มันยากค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ เรามาดูกันฮะ เกมแรก Modern Warfare สอง เนี่ย Full เอช ดี Ultra เอฟ เอส อาร์ Balance เนี่ย ล่อไป เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม ต่างกันเยอะนะครับ Hogwarts Legacy Full เอช ดี Ultra เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance อยู่ในป่า ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรม ในหมู่บ้าน Hogsmeade ห้าสิบถึงแปดสิบห้า เฟรมเนี่ย เห็นไหม หมื่นแปดพัน คุณเล่น Hogwarts Legacy ปรับ Ultra เปิด เอฟ เอส อาร์ Balance ได้ละ ต่อไป Valorant ครับ เหมือนเดิมนะ Valorant ก็คงเหมือนเดิมเนาะ Valorant Full เอช ดี ปรับ Low สองร้อยถึงสองร้อยหกสิบ Full เอช ดี ปรับ High หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ เฟรม แต่เกมอื่นมันก็ดีขึ้นเหมือนเดิมแหละ ไปดูกันสิ เห็นไหมเกมอื่นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะ แต่ถ้ายังไม่จบมันมีการ์ดจออีกรุ่นหนึ่งที่ราคาเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย แต่ว่าเป็นค่ายเขียว NVIDIA GeForce ก็คือ NVIDIA GeForce rtx สามศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเอง แรม แปด กิก ราคาจะเท่าเดิมนะ คือ หนึ่งหมื่นแป เก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห เรามาดูความแรงของ system นี้กัน เกมแรก Call of Duty Modern Warfare ทู Full เอช ดี Ultra เปิด ดี แอล เอส ที่ Balance เนี่ย frame rate อยู่ที่ แปดสิบสี่ เฟรม ไม่เยอะไม่น้อยไม่น้อยเลยนะครับ แปดสิบสี่ เฟรม Hogwarts Legacy Full เอช ดี ปรับ High ดี แอล เอส เอส Balance ได้ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรม ในขณะเดียวกันที่หมู่บ้าน Hogsmeade ได้ สี่สิบถึงห้าสิบห้า เฟรม ไม่ได้แย่เลยฮะ แล้วต่อมาก็คืออีกเกมหนึ่ง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Full เอช ดี ปรับ High หมด เปิด ดี แอล เอส เอส Balance ปิด Ray นะ ปิด Ray ก็เล่นได้ประมาณ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรม ก็ไม่ได้แย่นี่นา แต่เกมอื่นก็จะเล่นได้อีกหรือเปล่า ไปดูกันเลยฮะ เกมอื่นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าการที่คุณจะเล่น Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้นะ การ์ดจอไม่ควรเกิน rtx สามศูนย์หกศูนย์ RAM แปด กิก อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วคือ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ คน test เกมเห็นไหม เราได้เห็น Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ปรับสุด ปรับ Extreme เปิด ดี แอล เอส Balance Frame Rate ล่อไป แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า เฟรม นี่คือที่สุดของแจ้แล้วนะ Hogwarts Legacy เนี่ยปรับ High เปิด ดี แอล เอส Balance ผมมองว่า ซี พี ยู มันเริ่มไม่ไหวละนะครับ มีอาการ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมในป่านะครับ หมู่บ้าน Hogsmeade เนี่ย สี่สิบถึงหกสิบ เฟรมนะครับในหมู่บ้าน แล้วก็ Valo เนี่ย Full เอช ดี ปรับ Low เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เฟรม แล้วปรับ High เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เฟรม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเกมอื่นมันก็เล่นได้เช่นเดียวกัน ไปดูกันเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าที่ผ่านมา Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย มันคงทำได้ดีที่สุดประมาณนี้ ผล test ทุกอย่างก็คงอธิบายแล้วก็บอกรายละเอียดครบไปหมดแล้ว ซึ่งที่ผ่านมา หก รุ่น หก การ์ดจอ หก ราคา หก ความแตกต่าง แต่ว่าทุกอย่างนั้นเหมือนเดิมหมดก็คือ ซี พี ยู Mainboard RAM Power Case ทุกอย่างจะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด อาจจะมี Power ปรับเปลี่ยนบ้างตามกำลังไฟของการ์ดจอที่มัน request เพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยผล test เนี่ยผมเองเนี่ยก็ให้ดูไปหมดละ ดังนั้นเนี่ยลองตัดสินใจดูครับว่า AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย นั้น โดยส่วนตัวถ้าถามผมนะถามผมนะ ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่า และอยู่ในเครื่องที่ประมาณสักหมื่นสามถึงสองหมื่นและมันให้ผลลัพธ์ได้ดีได้คุ้มค่ากับราคาของมัน ลองดูผล test ประกอบการตัดสินใจครับ ผล test ไม่เคยโกหกใครครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ นี่คือผล test จาก iHAVECPU แล้วผมลืมบอกไปว่าทุกเครื่องนั้น ผม test เองกับมือนั่นเองนะครับ ฝาก iHAVECPU ด้วยแล้วก็ฝาก ซี พี ยู ตัวนี้ไว้ด้วย AMD Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้จาก iHAVECPU มีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ ข้อความ Facebook Fanpage iHAVECPU ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ